ฟินแลนด์โชว์
ก่อนจะเป็น นกแสงทองฟินแลนด์ได้เพราะแรงใจแฟน ทั่วแดนที่อุ้มชู สู่ลาไกล ตาฉันให้ทั่วโลกรู้ความรักตั้งไว้เป็นครู แฟนเชียร์อยู่ นี้เรื่อยไปแสงทองฟินแลนด์กลับมารับใช้ขอเป็นทีมใจ ใน ใจ แฟน
ขอเสียง FC แสงทองฟินแลนด์ดังๆหน่อยเร็ว สวัสดีครับ
สนุกสนานความบันเทิงมาเด้อมาเบิ่งวงแสงทองฟินแลนด์ผู้เอาสมคอยมากันขันแก่นแสงทองฟินแลนด์มาแล้วเด้อ ของคอยสร้างสรรค์มีผลงานทั้งตลกร้องเสียง มาเป็นใจเย็นมาสนิทมา ชม ทุกชมรมทั่วแดนให้ได้เด็กน้อยผู้ใหญ่เชิญมาเบิ่งน้ำกัน
แสงทองฟินแลนด์ฝากเป็นลูกเป็นหลานให้ผู้วงการหมอลำนำสมาธิ
ใจ ให้ จากปีปีกันที แสงทองฟินแลนด์กลับมาให้แฟนแม่ตาหาเอาไว้ สนุกสนานม่วนและเฮฮาให้ดังก้องฟ้าแสงทองฟินแลนด์ ให้ผู้เป็นแฟนตลอดไป เด้อ ซี ทุกชม
แสงทองฟินแลนด์เป็นลูกเป็นหลานให้ผู้องค์การหมอลำนำสมัย ใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องบ้านนี้ผู้ใดยังบ่ทันได้เมา
บ่ทันเมาจะคนเด้อล่ะ
บอกว่าได้เมาบอก
บ่
กันว่าถ้าเมากันยกดูดูลิ้นดูดูเด้
แม น
อปาดมื่อนี่กินคือกันเบอร์สุขู่สุคน
คุณนะ ครับ
น้ำสีทองฟองสีขาว
เป็นตาแสบเนาะ
กินแก้วเดียวแล้วหีเคียวทั้งคืนเลย
ว้าย
<laughs> ไอ้กินน้ำเด้อข้าอย่าเคี่ยวน้ำหมูเด้
เออ ว่า
กินยังบ่
อย่าสร้างนี่บ่
แมน
กินแล้วห้าเกียบตาย เพราะไม่ได้ซื้อกินเอง
คือเมื่อคืน
รสหวานรับประทานไง
คือเมื่อคืนนะบอก
โอ้ยเศร้าบอกขอแห้งมันก็เศร้าอีกอย่างนี้
ไปล่ะไปล่ะ
เออ
ยะ
ว่าหนังอินเดียที
โอ้ย ตีมาเป็นเก็บเฮีย
ครับ มาบัดนี้รายการเหนือรายการโตสุพีสุน้องฟังบาง
ครับ
จ้าจ้า
คนอาจจะบ่จักมายืนโคโลอยู่นี่ผู้ใดแน่นะครับผมนะครับคนแรก
จ้า
ตาสาธุแสงทองฟินแลนด์ครับนมจากยโสธรครับรายการเหนือรายการโตครับ
ลุงรอดแล้วท่อคือกันบ่
แมน
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่หมีนันทิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะสาวบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีครับผู้บ่าวหมอลำซิ่งครับจากจังหวัดอุบลราชธานีลำซิ่งหำตรงเด่นพลก็แก้วแสงทองฟินแลนด์สวัสดีครับ
เสียง
หนูบอกว่าเศร้าหำตรงแนงค่ะ
ถึกปากว่าเอ้ย ขอโทษเด้อ
เออ
สินมันใหญ่เกินไป
ถ้าถึงดังคอยแปลให้ได้ไหนเอา
เออ
ดังโลกโลกแปลเบิด
แสดงว่าถึงดังหนูที่สามารถยังแปล
บอถือกระแปตัวนี้
อุ๊ย
แม่เด้อแม่
แหบแรง
เราเล่น
สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ ขออนุญาตขอบคุณมาลัยนะครับ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์นะครับ มาลัยจากแม่หนิงแม่แขกนะครับ แล้วก็บ้านฮักเดอะวินเนอร์ด้วย ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขอเสียง FC น้ำตาลหน่อยค่ะ ขอบคุณมาลัย
โอ้ยขี้หูไปเต้นระบำเบิดละ
จะว่าเบาๆแล้วนี่ไอ ขอบคุณมาลัยจากแม่หนิงนะคะ แล้วก็บ้านคู่แล้วก็หน้าเวทีด้วยค่ะ
แต่ก็สิเก่าขึ้นบันไดยุด
นะคะ
อ้าวบัตรไหน
แล้วเราไป
ยังเลย
เออเอา
ครับผมสวัสดีครับผมไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำเต้ยรังสิมันต์แสงทองฟินแลนด์ครับ
จังหวัดใดก็น้ำดำ
ดำขึ้นรอขอบคุณครับ
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุป
โอ้
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาน้องแน่นหัทยาค่ะ
แน่
ขอบคุณมาลัยจากบ้านน้องไม้พี่ไม้ด้วยนะคะ
เอาครบแล้วเนี่ย
ครบเบิดทุกคนแล้ว
แม่น
ครบหมดทุกคนแล้ว
ศิลปินจากแสงทองฟินแลนด์นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แต่ว่าอุบไว้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะได้พบพ้อกันอย่างแท้และแน่นอนนะคะ หลังจากที่เจอกับพวกเราก่อนนะคะ ฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกของหมีนันทิดาค่ะ เป็นแม่ฮ้างบ่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ 100 ล้านกว่าวิวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ มอบให้แม่ฮ้างแม่หม้ายเบิดสู่ผู้สู่คนด้านหน้าเวทีด้านหน้าจอ
ผลงานเพลงนี้อาจจะเข้ากับชีวิตของใครหลายๆคนนะคะ
ใช่แล้ว
ถ่ายทอดโดยพี่หมีนันทิดา
ตอนแรกก็ว่าสิว่าฮ้างดอก
ก็
เออ
เป็นจังได๋คือฮ้างซะ
เขาทิ้ง
เขาทิ้ง ถ้าไปน้ำลำแบบนี้นี่
เป็นผู้หญิงมีแต่หัวใจ ผัวลาไปจากใจ แต่ลูกยังน้อย เป็นคนที่มีปมด้อย เรื่องความฮักที่บ่สมหวัง ก็สาสู้เลี้ยงลูกจนใหญ่ ก็มีลางเทื่อที่น้ำตาหลั่ง บ่อยากให้ไผมาทนร่วมทางก้าวเดินกับชีวิตแม่ฮ้างลูกติด เข้าใจอยู่ว่าอ้ายมาเพื่อใส่ใจ ก็ย้านแต่อ้ายถอดใจตอนฮักกับน้อง คนเขาซาได้เมียมือสอง ย้านอ้ายบอกในทางบ่ดี บ่อยากให้อ้ายมาแทนใจกับผู้หญิงที่มี ผู้สาวที่มีลูกดี มันก็ผิดจะเป็นแม่ฮ้าง สิเอาอีหยังไปแข่งกับเขา ถ้าอ้ายสิเอาไปย่างกินข้าว วาสนาสองเฮามันต่าง น้องเป็นแม่ฮ้างบ่ได้ตั้งใจ บ่มีไผอยากมีอดีตบ่ดี บ่มีไผอยากเป็นจั่งซี้ แต่ต้องยอมรับกับโดยดี เพราะสามีบ่เคียงข้าง สิเอาผัวใหม่กะย้านถืกตัว ย้านเสียตัวให้คนมักได้ เป็นแม่ฮ้างก็มีหัวใจ ฮักที่ให้ไป ย้านแต่เขา เอาใจอยู่ว่า มาเพื่อใส่ใจ กะย้านแต่อ้ายหัวใจก่อนฮักกับน้อง มันบ่ซาได้เมียมือสอง ย้านอ้ายมองในทางบ่ดี บ่อยากให้อ้ายมาเห็นใจ กับผู้หญิงที่มี ผู้สาวที่มีลูกดี มันก็ผิดจะเป็นแม่ฮ้าง สิเอาอีหยังไปแข่งกับเขา ถ้าอ้ายสิเอาไปย่างกินข้าว วาสนาสองเฮามันต่าง น้องเป็นแม่ฮ้างบ่ได้ตั้งใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะ จากทุกท่าน ขอบคุณที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ให้ร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ มาอีกรอบหนึ่ง